สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคน อ่ะมื้อนี้ ไก่น้อยลอยลม มาเก็บเห็ดพี่น้อง มา มาส้มมาติดตามมึงได้พี่น้องเด้อว่าไก่น้อยลอยลมสิได้เห็ดบ่มื้อนี้ <laughs> มาเก็บเห็ด พูดนะโอ้ยมีแต่ห้อยคนเชียร์ แต่อันเอือดเตือดมึงเด้อพี่น้อง ให้เขาเจ้าเชียร์ โอ้สิได้บ่น้อยเห็ดนี่ นี่ <laughs> เห็ดป่าย่างพี่น้อง อืม ห้อยเชียหาเห็ด เขาเจ้ามาหลายหลาย ตั้งแต่เช้า นี่ไก่น้อยเขาก็มา มารุ่นหมู่ จักสิได้บ่ได้ <laughs> พี่น้อง เออ บ่พอจักดอกพี่น้อง มีแต่ห้อยคนเชียร์ เป็นป่าย่าง พี่น้อง เห็ดมันออกอยู่ในป่าย่าง ทั้งเห็ดละโงกทั้งเห็ดดิน ว่าไก่น้อยมาสวย คือสิบ่ พ้อนำหมู่จักดอกดอกมื้อนี้ มาสวยกว่าหมู่โพด เอ๊ะแต่ห้อยเขาเจ้าเสีย ปานไก่เชียพี่น้อง <laughs> โอ้ย เชียคักเชียเนี่ย โอ้โหโอ้โห บ่ทันได้พ้อจักดอก มันเป็นจั่งใดล่ะเห็ดบัดนี้ บ่มีจักดอก อ่ะบ่มีอยู่ป่านี่เดี๋ยวไปเบิ่งป่าใหม่ พาไปเบิ่งป่าใหม่พี่น้องอ่ะ ป่านี่ก็ จบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ อ่ะฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ